สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานพาแซ่บพามาแกง แกงปลาหรด ใส่หน่อไม้ส้มจ้า ตั้งหม้อเดือดแล้วนะจ้า เฮาบ่มีตะไคร้ เฮาอยู่เมืองนอกเมืองนา เฮาก็ใส่ใบบักกูดแทน แล้วก็ใส่พริกเนาะจ้าเนาะ พริกคันเฮาบ่มักตำเพราะมันเผ็ด เฮาก็เด็ดลงเอาก็ได้จ้า ฉีกลง ฉีกลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยเนื้อปลาจ้า ปลาหรดจ้ะ ของแซ่บอีสานบ้านเฮา เมื่อวานสาวอีสานไปร้านเอเชีย ได้ปลาหรดมาจ้ะ จ้า ตามด้วยใบ แทนผักอีตูจ้า บาซิลิคุม บาซิลิคุม ใส่แทนผักอีตูได้จ้า หอมคือกัน จ้า รสดีจ้ะ ใส่ผงนัวนิดนึงเนาะจ้าเนาะ แกง แกงหน่อไม้ส้มจะบ่ใส่ปลาร้าเนาะจ้า เพราะว่ากินหน่อไม้ส้มมันกินแห้ง เราจะบ่ใส่ปลาร้า จะใส่แค่น้ำปลา รสดีกับชูรสก็พอจ้ะ น่ากินบ่จ้า แกงปลาหรดใส่หน่อไม้ส้ม ของแซ่บอีสานบ้านเฮา หอม แกงคุ้มเหนือ หอมฮอดบ้านใต้จ้ะ สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆ มื้อนี้สาวอีสานพาแซ่บพามากินแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาหรดจ้า ก็มีตำแตงเป็นแจ่วจ้า ก็มีผักก็มีสตอ สตอจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาจ้า กินกับสาวอีสานทางเมืองไทยเป็นไดน้อ เป็นไดกันแน่ล่ะ ถืกบ่ละเลขหรือถืกเตะ <laughs> สาวอีสานถืกเตะจ้า ห่างกันซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าออกเลขตัวเก่าไผสิไปถืกเนาะ มาจ้า กินกันเลยจ้า คุยตำบักแตงก่อนดอกอันดับแรกสตอจ้ะ ข้าวเหนียว นึ่งบ่ได้ยังใจจ้าเดียบ่แฉะกับแข็ง อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาหรด ของแซ่บอีสานเลยจ้ะเนี่ย อืม เครียดให้เจ้าของเด้หนึ่งเขานี่เนาะ สตอเม็ดใหญ่ๆ แช่เขาโดนโพดแม่จ้ะมันก็เลยอั่นแล้วก็เป็นหนึ่งหนึ่งโดนโพดมันเลยแฉะแหม ปลาหรดพี่น้อง แกงเปื่อยดีดี ตำบักแตงมันต้องสดเอาเนาะ เข้ากันขนาดพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็บ่กินปลาหรดเนาะ เพิ่นว่ามันคืองู นี่ล่ะของแซ่บเลยล่ะ ของแซ่บอีสานเลย หน่อไม้ส้มกับขาวจนพุนดีดี มันปั่นบ่ได้เฮ้ยฮะได้ยุบเอาซื่อๆย่านมันติดมือแหม แกงหน่อไม้ส้มนี่ อย่าใส่เป็นอันขาดเด้อปลาแดกบ่เข้ากันเด้ กลิ่นแรงจ้ะ เหม็นหึ่งเลยล่ะแต่อันหน่อไม้ส้มมันก็เหม็นแล้วเนาะ ปลาหรดสดดีดีพี่น้อง เขาเจ้าอัดแข็งมาเนาะ อัดมาสดสด สตอก็สดดีมัน บ่ขมเลย นี่กินแบบนี้นะ เศร้าคิดฮอดบ้านเลยล่ะพี่น้องเอ้ย แกงบ้านเหนือหอมฮอดบ้านใต้ กินหน่อไม้ส้ม ก็เจ้าว่า มาอยู่เมืองนอกหาแต่แนวแปลกๆกินว่าซั่น อยู่ร้านเอเชียมันมีเฮาก็หาเบิ่งแหล้วเนาะพี่น้อง อยากอันใดเฮาก็ซื้อมากิน วานเห็นนกอยู่เดะ ยังบ่เอา บ่ค่อยมักปานใด ลางคนก็มักลาบเนาะนก ทั้งเผ็ดทั้งร้อน แต่แกงอันหน่อไม้ส้มมันก็เผ็ดพอแห้งแล้ว ขาวจุนพูนดีให้พี่น้องเอ้ยแซ่บ ผักอีตูบ่มี ใส่ใบอันบาซิลิคุมหอมคือกัน กินเดียวกันเลยจ้ะ หอมคือผักอีตูคือกัน ใส่แทนผักอีตูได้ ปลารสได้กินสามคาบอยู่ดอกพี่น้อง มันได้หลาย กินน้ำแกงหน่อไม้ส้ม ออกค่อนข้อยามๆเนาะ ผู้ใดเป็นคือกันบ่ ผู้ผิด ผู้ผิดโลกผิดคักเด้นี่หน่อไม้ส้มเนี่ย ใครอยู่กินหยังบ่ผิดน้ำบ้านน้ำเมี่ยงเพิ่น มีแต่แซ่บบ่ผิด อืม พี่คงเขารัดเจ้าของก่อนพี่น้อง เอาละจ้า สาวอีสานฝากขอบคุณที่ติดตามจ้า ผู้มาเบิงใหม่ก็อย่าลืมนะจ้า ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอีสานพาแซ่บด้วยจ้า บ๊ายบาย